I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Ay, ay. Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Quick jump out for you, let it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I run down on them before I have a running me. Talk your bite your lip. Ask for a call while you ride that.
สวัสดีครับนักเรียนนะครับ พบกันในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ อีกครั้งนะครับ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันนะครับ ในเรื่องของหนูแต่งกายเหมาะสม สอนโดยครูเติ้ลนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยนะครับ เป้าหมายในการเรียนรู้นะครับ เมื่อนักเรียนนะครับ เรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนจะได้อะไรนะครับ อธิบายนะครับ วิธีเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสถานที่สภาพอากาศได้นะครับ สวมใส่เสื้อผ้านะครับ ตามขั้นตอนได้เหมาะสม กับโอกาสสถานที่และสภาพอากาศ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ การสวมร่างกายนะครับ ทำไมนักเรียนถึงต้องสวมใส่เสื้อผ้านะครับ เพื่อปกคลุมร่างกายจากสภาพอากาศ และช่วยเสริมบุคลิกภาพแก่ผู้สวมใส่ ดังตัวอย่างที่ครูเติ้ลได้ให้ดูนี้นะครับ มีทั้งเสื้อนะครับ กางเกงยีนนะครับ ชุดกันหนาวนะครับ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะนะครับ การเลือกสวมใส่เสื้อผ้า เราควรสวมใส่เสื้อผ้าเพื่อป้องกันร่างกายจากสภาพอากาศ และเพื่อให้มีความปลอดภัย ความคล่องตัว ความสุภาพเรียบร้อย ซึ่งการสวมใส่เสื้อผ้านั้นจะสะท้อนถึงวัฒนธรรม รวมถึงรสนิยมเฉพาะตัวบุคคลด้วยนะครับ หลักการเลือกสวมใส่เสื้อผ้าของนักเรียนนะครับ เป็นยังไงนะครับ เราควรพิจารณาก่อนเลยว่าเราจะไปสถานที่ใดนะครับ ไปในโอกาสใดนะครับ งานวันเกิด หรือว่าจะไปเที่ยวนะครับ และที่นั่นมีสภาพอากาศยังไง หนาว ร้อนนะครับ หรือว่าควรใส่เสื้อผ้าสบายๆ ต่อไปเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับสถานที่ที่จะไปทำกิจกรรมนะครับ เตรียมความพร้อมของเสื้อผ้าก่อนสวมใส่ เช่น อะไรซักให้เรียบร้อย หรือรีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นดูแลเสื้อผ้าหลังการใช้งานด้วย การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะครับ เราควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยควรคำนึงถึงความเหมาะสมและกิจกรรมที่จะทำ นักเรียนคงนึกตัวอย่างไม่ออก งั้นครูเติ้ลจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ เช่น ถ้านักเรียนนะครับจะไปโรงเรียนควรสวมชุดนักเรียนตามกฎระเบียบของโรงเรียน หรือถ้านักเรียนนะครับจะไปเล่นกีฬา นักเรียนก็ควรสวมใส่ชุดกีฬาเพื่อความคล่องตัวนะครับ จะได้ออกกำลังกายสบายๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่บ้าน เสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่บ้านก็จะแบ่งเป็นการทำกิจกรรมและสำหรับนอน นักเรียนควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ สบายนะครับ และ เสื้อผ้าเนี่ยเนื้อผ้าก็ควรจะยืดหยุ่นได้ดีนะครับสามารถทำความสะอาดได้ง่าย ส่วนชุดนอนนะครับควรเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายไม่คับหรือไม่หลวมเกินไป เนื้อผ้าควรเป็นเนื้อผ้านิ่ม เหมาะสำหรับใส่นอนและสามารถทำความสะอาดได้ง่าย ต่อไปนะครับเมื่อนักเรียนจะไปเที่ยว ชุดนักเรียนที่จะไปเที่ยวเนี่ยควรเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย หรือ รูปแบบเสื้อผ้าควรเหมาะสมกับสถานที่ อย่างแรกเลยไปเที่ยวทะเล นะครับไปเที่ยวทะเลเนี่ยสวมใส่เสื้อผ้า ที่คล่องตัวนะครับระบายความร้อนได้ดี นะครับ เป็นเสื้อกล้ามหรือกางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะ สวมแว่นกันแดด หรือว่าจะสวมหมวก กันเพื่อป้องกันแดดนะครับต่อไปเมื่อนักเรียนไปเที่ยวน้ำตก ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่คล่องตัวนะครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะครับ รองเท้าแตะรัดส้นหรือรองเท้าผ้าใบก็ได้ นะครับ ต่อไป ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ ศาสนสถาน ควรเป็นเสื้อผ้าที่สุภาพ เช่น ใส่เสื้อมีแขน กระโปรงยาว กางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้น นะครับ ถ้าเราไปเที่ยวห้างสรรพสินค้านะครับนักเรียนก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความคล่องตัวนะครับสีสันสดใสเช่นเสื้อยืดนะครับกางเกงกระโปรง นะครับ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับ ต่อไปเมื่อกี้สำหรับไปเที่ยวอันนี้สำหรับ ไปงานเลี้ยงนะครับนักเรียนก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าในรูปแบบสบายนะครับมี รูปแบบที่สวยงามนะครับสีสันสดใสนะครับ นอกจากนี้ก็คือเหมาะสมกับวัยของนักเรียนนะครับอันนี้คือสำหรับไปงานเลี้ยง ต่อไปไปงานศพบ้างนะครับสำหรับไปงานศพ เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายนะครับ รูปแบบสุภาพ เรียบร้อยนะครับ เป็นเสื้อผ้าที่ควรมีลักษณะสีขาวสีดำหรือสีขาวดำนะครับเพื่อแสดงการไว้อาลัย นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูการบ้านของเรากันเลย โอเคนะครับครูเติ้ลนะครับให้การบ้านนักเรียนนะครับว่าถ้านักเรียนนะครับจะไปเที่ยวทะเลนะครับนักเรียนควรสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหน ให้นักเรียนจัดเสื้อผ้ามา1ชุดนะครับแล้วก็ ให้เหมาะสมกับวัยด้วยนะครับถ่ายรูป ลงในไลน์กลุ่ม นะครับ โอเคนะครับครูเติ้ล ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นในเรื่องของการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาล นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ